สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับแซ่บคือเก่าแฟนเพจครับมื้อนี้มากินหมกปลาครับหมกปลาซิวครับแล้วก็อันนี้ก็หมกไข่ปลาครับแล้วก็แจ่วมะกอกอร่อยๆครับกับ กับแกล้มก็เครื่องเคียงก็มีผักครับถั่วแล้วก็ บักแตงครับ มาครับกินกันครับแซ่บๆครับ ครับข้าวเหนียวคือเก่าแหละครับ ของแซ่บ ปั้นแล้วครับ กินหมกไข่ปลาครับคำใหญ่ๆนะ อืมเป็นตาแซ่บครับ แซ่บขนาดครับ ครับปลาซิว หมกปลาซิวอ่ะ จำ แจ่ว หมกปลาซิวก็แซ่บครับ อืมไข่ปลา หมกไข่ปลาครับ หอมใบตองครับ ปิ้งใส่ใบตองหอมๆเลยครับ จ้ำแจ่วนะครับ หอมใบตองครับ หมกปลา หมกไข่ปลาครับ คำใหญ่ๆครับ คำใหญ่เลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลาย ผู้ใดบ่ได้กินข้าวมากินนำกันนะครับ อืม นะ